อยากขอเป็นลูกสะใภ้ 6 ลูกชายดาราหน้าหล่อเติบโตมาอย่างดีมีคุณภาพ เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นยิ่งโตยิ่งหล่อของจริง แถมเริ่มมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงบ้างแล้วด้วย จะมีใครบ้างแล้วแต่ละคนนั้นจะหล่อเหลากันขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 6 เจ้านายจินเจต เริ่มเปิดกันที่หนุ่มน้อยหน้าใสอายุ 20 ปี ลูกชายคนโตของบ้านวันธนศิลป์ที่มีคุณพ่ออย่างเจเจตริน นักร้องชื่อดัง และแม่ปิ่นเกตมณี นักแสดงสาวคนสวย ที่เจ้านายนั้นก็เริ่มเข้าวงการบันเทิงตามรอยพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กๆ เข้าสู่การเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว มีผลงานเพลงของตัวเองมาอยู่เรื่อยๆ แถมปล่อยผลงานเพลงออกมาทีไรก็ฮิตติดชาร์ตได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ฟังแล้วก็อินตามกันอย่างสุดๆ และเริ่มมีผลงานด้านการแสดงเข้ามาเรื่อยๆแล้วด้วย ผลงานต่อไปจะมีอะไรบ้างรอติดตามกันได้เลยจ้า อันดับที่ 5 พีคกองทัพ กลายเป็นพระเอกเต็มตัวไปแล้วจ้าสำหรับน้องพีคอายุ 20 ปี ลูกชายของพ่อปราบยุทธชัยที่ต้องบอกเลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้ความสามารถมากล้นไม่ธรรมดา เป็นนักกีฬาและนักกิจกรรมตัวยงของโรงเรียน แถมการเรียนนั้นก็ดีมากอีกด้วย และตอนหนุ่มพีคในอายุ 15 ปีนั้นก็ได้กลายเป็นศิลปินคนแรกของทางช่อง 3 และได้ปล่อยผลงานเพลงออกมาให้ได้ชม อีกทั้งยังได้เป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันค้นหาไอดอลเกาหลี แถมยังเคยเข้าร่วมการแข่งขันรายการของจีนอีกด้วย เรียกได้ว่าฉายแววความเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ อันดับที่ 4 ปูนปุณกัน หล่อสูงยาวเข่าดีชอบขี่ม้าต้องยกให้กับลูกชายบ้านนี้เลยล่ะจ้าสำหรับน้องปุณลูกชายคนโตของบีพุทธิพงษ์และคุณแม่นุสบาปุณกันที่เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้ความสามารถรอบตัวครบเครื่องเป็นอย่างมาก ทั้งชอบเล่นกีฬาหลายอย่าง การเรียนก็ดีความสามารถครบเครื่อง เรียนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ภาคอินเตอร์ ส่วนด้านผลงานการแสดงเข้าวงการบันเทิงนั้นจะได้เห็นเมื่อไหร่รอชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 3 เอมสันเพชร หนุ่มหล่อกล้ามแน่นลูกชายพิธีกรคนดังอย่างดูสัญญาที่ต้องบอกเลยว่าพ่อหนุ่มคนนี้ ยืนหนึ่งในเรื่องหุ่นซิกแพคแน่นจนละสายตาไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันก็อายุ 21 ปีแล้ว เป็นถึงดีกรีหนุ่มนักเรียนนอกที่กำลังเรียนปริญญาตรีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา มีความชื่นชอบในเรื่องศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างมาก เก่งครบเครื่องของจริง จนพ่อดูนั้นเป็นปลื้มอย่างสุดๆ แถมยังได้รับคำชมในการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพแบบนี้อีกด้วย งานนี้สาวๆต่อแถวรอเป็นลูกสะใภ้กันเป็นแถบเลยล่ะจ้า อันดับที่ 2 น้องทิกเกอร์อชิระ ต่อกันที่หนุ่มน้อยที่เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวจริงๆ ก็โตเป็นหนุ่มแล้วสำหรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่นักร้องดังอย่างสาวนิโคเทริโอ กับอดีตสามีเพลงร็อกอย่างแมวจิรศักดิ์ซึ่งปัจจุบันน้องนั้นก็อายุ 16 ปีแล้ว แต่ความสามารถไม่ธรรมดาทำเอาหลายๆคนนั้นหลงกันหนักมากที่น้องออกมาร้องเพลงโชว์ในรายการร้องข้ามกำแพงกับคุณแม่ ที่หลายๆคนนั้นอึ้งกันหนักมากเพราะน้องเก็บความสามารถเงียบเอาไว้มาโดยตลอดเรียกได้ว่าหมามืดไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ 1 อาชีอาชีรวัตรปิดท้ายกันด้วยเด็กหนุ่มไฟแรงที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อของจริงสำหรับน้องอาชีลูกชายของพ่อฟุกเกิกพลและแม่โบชยาดา ที่ทั้งสองแม้จะเลิกรากันไปมีครอบครัวใหม่แล้ว แต่ก็ไม่เคยทิ้งน้องอาชีจนสามารถเติบโตมาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสามารถแบบที่เราเห็น ซึ่งปัจจุบันน้องอาชีก็อายุ 18 ปีแล้ว ความสามารถก็มากล้น แถมหน้าตาก็หล่อเหลาจนใครๆก็บอกว่าหน้าเหมือนชาอึนอูเมืองไทย จนสาวๆหลายคนนั้นแห่สมัครขอเป็นลูกสะใภ้กันรัวๆเลยล่ะจ้า